สวัสดีครับชาวประกันสังคมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BankTheBest หรือว่าช่องอาจารย์แบงค์นะครับช่องที่จะทำให้เรื่องประกันสังคมเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกท่านเข้าใจได้จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้มีการบอกเกี่ยวกับในเรื่องของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับเมื่อเราสมัครเข้ามาแล้วเราได้รับสิทธิ์รักษาพยาบาลผ่านบัตรทองนะครับแต่ความพิเศษของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็คือว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลผ่านบัตรทองฟรีก็จริงแต่จะมีในส่วนของเงินชดเชยการขาดรายได้ระหว่างพักรักษาตัวในคลิปนี้เรามาดูกันว่าเงินชดเชยรายได้ระหว่างการรักษาตัวนั้นมีอะไรกันบ้างพร้อมแล้วเรามารับชมผ่านคลิปนี้ด้วยกันเลยครับ
กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
และเรามาดูในส่วนของการจ่ายเงินชดเชยนะครับการขาดรายได้ของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ กันบ้างนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าในส่วนของผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับเวลาเราเข้ารับการรักษาว่าเข้ารับการบริการทางการแพทย์เนี่ยท่านจะใช้สิทธิ์บัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทที่หลายๆคนเข้าใจเนี่ยเข้ารับการรักษาและข้อแตกต่างแหละครับที่เราทำไมต้องเสียเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเลือกที่หนึ่งนะครับเจ็ดสิบ บาททางเลือกที่สอง หนึ่งร้อย บาทและทางเลือกที่สาม สามร้อย บาทของการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ นะครับข้อแตกต่างก็คือเงินชดเชยรายได้ระหว่างที่เราเข้ารับการรักษาเนี่ยแหละครับซึ่งหลักเกณฑ์การจ่ายมีดังต่อไปนี้นะครับ ในกรณีที่เราเจ็บป่วยหรือว่าประสบเหตุอันตรายนะครับเพื่อรับเงินทดแทนการขาดรายได้นะครับผมจะมีมาให้ดูทั้งสิ้นสามทางเลือกด้วยกันนะครับก็จะเป็นทางเลือกที่หนึ่งที่ท่านจ่ายเดือนละเจ็ดสิบ บาทนะครับแล้วก็ทางเลือกที่สองที่ท่านจ่ายเดือนละหนึ่งร้อยบาทและทางเลือกที่สามนะครับที่ท่านเลือกจ่ายเดือนละสามร้อยบาทนะครับหลักเกณฑ์ที่หนึ่งนะครับ เป็นผู้ป่วยในนะครับแล้วก็มีการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลตั้งแต่หนึ่งวันขึ้นไปหากท่านใช้สิทธิ์บัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองเนี่ยท่านก็จะไม่ได้รับเงินส่วนนี้นะครับแต่ถ้าในปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นผู้ประกันตนแล้วนะครับหากท่านเลือกทางเลือกที่หนึ่ง สอง สามจะมีเงินชดเชยดังต่อไปนี้นะครับ ทางเลือกที่หนึ่งจะชดเชยให้ท่านวันละสามร้อยบาทนะครับทางเลือกที่สองก็จะชดเชยให้ท่านวันละสามร้อยบาทแล้วก็ทางเลือกที่สามก็จะชดเชยให้ท่านวันละสามร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับนี่ในกรณีที่เราเป็นผู้ป่วยในนะครับไปพบแพทย์แล้วมีการเจ็บป่วยนะครับต้องนอนโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดรักษานะครับใดๆก็แล้วแต่ที่ต้องนอนโรงพยาบาลมากกว่าหนึ่งวันขึ้นไปนะครับก็จะได้ชดเชยตามนี้นะครับส่วนในกรณีที่สองนะครับ เป็นผู้ป่วยนอกนะครับก็คือไม่ได้นอนโรงพยาบาลไปพบแพทย์แต่ว่าแพทย์เนี่ยลงความเห็นให้หยุดงานตั้งแต่สามวันขึ้นไปอย่างเช่นกรณีที่ประสบอุบัติเหตุเช่นขาหักแขนหักนะครับอาจจะไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะครับแพทย์ให้กลับมารักษาตัวที่บ้านได้ เข้าเฝือกเสร็จปุ๊บแพทย์ให้กลับมารักษาพยาบาลที่บ้านอย่างนี้นะครับก็อาจจะเป็นผู้ป่วยนอก เข้ารับการรักษาแต่ไม่ได้นอนและแพทย์มีความเห็นนะครับให้หยุดงานตั้งแต่สามวันขึ้นไปโดยมีใบรับรองแพทย์นะครับท่านก็จะได้รับชดเชยดังนี้นะครับทางเลือกที่หนึ่งนะครับก็จะได้วันละสองร้อยบาทนะครับทางเลือกที่สองก็จะได้วันละสองร้อยบาทและทางเลือกที่สามก็จะได้วันละสองร้อยบาทเช่นเดียวกันนะครับ มาถึงในเงื่อนไขการรับสิทธิ์กันบ้างนะครับซึ่งผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบนะครับการรักษาเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่าเรารักษาผ่านสิทธิ์บัตรทองหรือว่าบัตรประกันสุขภาพถ้วนหน้าซึ่งรักษาฟรี แต่ถ้าท่านเป็นผู้ประกันตนท่านก็มีรายได้จากการขาดรายได้ของการเป็นผู้ประกันตนตามมาตราสี่สิบด้วยนะครับแต่เขาก็จะมีเงื่อนไขว่าหากมีการเจ็บป่วยทั้งสองกรณีรวมกันนั่นก็คือในส่วนของการเจ็บป่วยที่เป็นผู้ป่วยในและเป็นผู้ป่วยนอกนะครับท่านก็จะได้รับสิทธิ์ชดเชยตามจำนวนวันดังนี้นะครับในส่วนของทางเลือกที่หนึ่งเนี่ยจะได้ชดเชยไม่เกินสามสิบวันต่อปีนะครับทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกรวมกันนะครับส่วนทางเลือกที่สองเนี่ยก็จะได้รับเป็นสามสิบวันต่อปีเช่นเดียวกันทั้งกรณีที่เป็นผู้ป่วยในและเป็นผู้ป่วยนอกนะครับส่วนกรณีที่สามเนี่ยจ่ายเดือนละสามร้อยบาทนะครับก็จะได้รับเป็นเก้าสิบวันในกรณีที่ทั้งเป็นผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกรวมกันถ้าถามว่าทำไม ทางเลือกที่สาม สามถึงได้วันเยอะที่สุดก็เนื่องจากว่าผู้ประกันตนมาตราสี่สิบในทางเลือกที่ได้ส่งเงินสมทบมากกว่านะครับทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สอง ก็เลยได้รับเงินชดเชยส่วนนี้มากกว่านะครับ นอกจากนั้นเองนะครับการที่เป็นผู้ป่วยนอกนะครับและไม่ได้นอนโรงพยาบาล ซึ่งในกรณีนี้แตกต่างจากกรณีที่หยุดเกินสามวันนะครับเป็นผู้ป่วยนอกก็จริงนะครับแล้วก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะครับแต่วันหยุดเนี่ยน้อยกว่า ซึ่งจะแตกต่างจากกรณีสามสำหรับกรณีนี้นะครับจะได้ชดเชยดังนี้นะครับ สำหรับทางเลือกที่หนึ่งนะครับจะได้รับชดเชยครั้งละห้าสิบบาทนะครับจ่ายไม่เกิน ปีละสามครั้งนะครับส่วนทางเลือกที่สองก็จะได้รับครั้งละห้าสิบบาทเช่นกันนะครับจ่ายไม่เกินปีละสามครั้งส่วนทางเลือกที่สามนะครับไม่คุ้มครองในกรณีนี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าวันชดเชยนะครับในข้ออื่นๆท่านได้รับมากถึงเก้าสิบวันแล้วนะครับท่านก็เลยจะไม่ได้ ในข้อนี้ไปนะครับ
สำหรับในคลิปนี้หากท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับในคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ